ออนุญาต เรียนพี่น้องประชาชนผ่านเพื่อนๆสื่อมวลชนนะครับเพราะวันนี้เนี่ยสาระสำคัญในการประชุมกับ องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันหรือว่า แอค เนี่ยก็คือการร่วมมือกันระหว่างภาครัฐและก็ภาคเอกชนในการต่อสู้กับคอร์รัปชันนะครับเพื่อที่จะเพิ่มเพิ่มดัชนีนะครับ Corruption Index ของไทยที่ตกลงนะครับในช่วงทศวรรษที่ผ่านมานะครับหลายสิบอันดับ เราก็มีความตั้งใจนะครับว่ามีแผนในระยะสั้นไม่ว่าจะเป็นในหนึ่งร้อยวันว่าจะทำอะไรบ้างในหนึ่งปีว่าจะทำอะไรบ้างในสี่ปีว่าจะทำอะไรบ้างเพื่อที่จะอย่างน้อยที่สุดนะครับเราอยากจะเห็นภาพของดัชนี perception เกี่ยวกับ corruption เนี่ยดีขึ้นโดยเร็วนะครับเพื่อที่จะแสดงให้เห็นเจตจำนงความตั้งใจของประเทศไทยแล้วก็กลายเป็นเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจเรื่องเกี่ยวกับการ ดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศนะครับจากที่เคยอยู่อันดับแปดสิบกว่ากลายเป็นหนึ่งร้อยสิบนะครับตอนนี้เนี่ยก็ลงไปเยอะในช่วงสิบปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราก็พยายามที่จะ ดันขึ้นมาให้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็พาเพื่อนสสคนที่มีบทบาทในการต่อสู้กับคอร์รัปชันในการอภิปรายไม่ไว้ วางใจหลายคนนะครับแล้วก็มาแลกเปลี่ยนกันว่าจะสามารถแก้ไขกฎหมายข้อไหนนะครับในการต่อสู้กับคอร์รัปชันการเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการต่อสู้กับคอร์รัปชันแล้วก็แสดงความชื่นชมนะครับกับองค์กร แอค นะครับหลายครั้งในการอภิปรายของพรรคก้าวไกลก็ได้ข้อมูลจาก แอค แล้วก็ฐานข้อมูลที่ชื่อว่า แอค เอ ไอ หรือที่ย่อมาจาก Artificial Intelligence ก็เป็นเครื่องมือหนึ่งนะครับที่พรรคก้าวไกลใช้มาโดยตลอดเพราะฉะนั้นก็คงใช้โอกาสนี้ในการสื่อสารไปกับพี่น้องประชาชนที่สนใจเรื่องนี้นะครับเข้าไปที่เว็บไซต์ของทาง แอค นะครับมี แอค เอ ไอ อยู่นะครับก็จะสามารถที่จะใส่ข้อมูลเข้าไปแล้วก็หามีข้อมูลต่างๆที่พี่น้องประชาชนจะสามารถมีส่วนร่วมทั้งกับฝั่งรัฐบาลแล้วก็ทางฝั่งของเอกชนด้วยในการต่อสู้กับปัญหาคอร์รัปชันนะครับแล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับ regulatory guillotine นะครับเพราะว่ายิ่งมีกฎหมายมากนะครับยิ่งมีใบอนุญาตมากก็เป็นโอกาสที่จะกลายเป็นตั๋วกลายเป็นส่วยขึ้นพอสมควรเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งในความตั้งใจของรัฐบาลที่จะทำงานกับภาคเอกชนนะครับในการลดการใช้ดุลพินิจลงผ่านการตัดกฎหมายหรือว่าใบอนุญาตที่ซ้ำซ้อนไม่จำเป็นออกไปนะครับเพื่อที่จะให้ลดคอร์รัปชันด้วยนะครับแล้วก็อำนวยความสะดวกของภาคเอกชนในการทำงานต่อไปด้วยนะครับตอนนี้ก็คงจะแถลงสาระสำคัญเพียงเท่านี้นะครับถ้าพี่น้องสื่อมวลชนมีคำถามนะครับก็วันนี้คงจะได้สัก สิบถึงสิบห้านาทีเพราะว่ามากกว่านั้นผมต้องมีนัดต่อไปห้าโมงเย็นต้องเดินทางนะครับแต่รู้ว่าทุกท่านรอนานอยู่นะครับก็จะให้โอกาสในการถามให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับเชิญเลยครับ
กดไมค์ลงหน่อยได้ไหมครับ ไมค์มันแตกครับ อ่าโอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ พี่ทำไมทำไมพี่ปล่อยผมแถลงเสร็จแล้วพี่ค่อยบอกพี่บอกก่อนแถลง <laughs> โอเคโอเค ครับ
และอย่างอย่างชุดข้อมูลนี้ก็คือเดี๋ยวจะเอาไป เอ่อรวบรว วมในการประชุมของคณะทำงานชุดคอร์รัปชันที่จัดตั้งเมื่อวันที่หกด้วยใช่ไหม
ครับวันนี้แกนนำของพรรคก้าวไกลก็คือคุณรังสิมันต์โรมที่ดูเรื่องนี้มานะครับเข้าใจว่าวันนี้คุณวิโรจน์อยู่ที่ที่จเรตำรวจใช่ไหมก็จะเป็นสองคนนี้ที่เป็นฝ่ายนำของทางพรรคก้าวไกลนะครับแล้วก็ทางพรรคเพื่อไทยพรรคเสรีรวมไทยก็จะส่งบุคลากรมาแล้วก็คงจะรวบรวมการทำงานนะครับในการต่อสู้เรื่องเกี่ยวกับคอร์รัปชันที่ได้รับโจทย์จากทาง แอค มาค่อนข้างที่จะชัดเจนบอกเลยว่า ยี่สิบห้า ข้อมูลของภาครัฐที่อยากจะให้เปิดแต่ เข้าเข้าไม่ถึงในช่วงรัฐบาลที่ผ่านมาคราวนี้เนี่ยอยากจะขอให้เปิดเพื่อที่จะให้การต่อต้านคอร์รัปชันของภาคเอกชนดีขึ้นเขาก็ให้การบ้านมาแล้วนะครับเราก็จะได้ไปดูว่ามีข้อจำกัดใดๆไหมเกี่ยวกับเรื่อง กฎหมายที่จะอนุญาตให้รัฐเปิดใช้อำนาจของคอรอมอเปิดของกระทรวงไหนได้บ้างก็จะรีบ ทำงานตรงนี้แล้วก็จะได้กลับมาประชุมครั้งต่อไปกับทางแอคอีกทีหนึ่งนะครับ
มีโครงการไหนของรัฐบาลชุดที่แล้วที่เรารอจะเอามาตรวจสอบหรือว่าเอามาเช็คบิลบ้างไหมครับ
สำหรับชุดที่แล้วจริงๆผ่านการอภิปรายไม่ไว้วางใจทั้งหมดสี่ปีนะครับแล้วก็น่าจะมีเรื่องเกี่ยวกับคอร์รัปชันอยู่อย่างน้อยสักปีละ สี่ห้า เคสเป็นอย่างต่ำเพราะฉะนั้นรวมกันนี่ก็น่าจะอยู่ประมาณยี่สิบกว่าเคสที่อยู่แล้วอย่างคุณของคุณเอิร์ธประกรณ์วุฒิที่เคยอภิปรายไปนะครับวันนี้พูดกันถึงเรื่องสายสีส้มที่คุณสุรเชษฐ์เคยอภิปรายไปก็เป็นเรื่องที่ปรึกษาหารือกันก็จะได้กลับไปตามเรื่องต่อที่ที่ได้ยื่นกับทางปปชไปแล้วหรือว่ายื่นกับหน่วยทางที่เกี่ยวข้องไปแล้วครับ
ปัญหาแรก ๆ ที่เราจะได้เห็นรัฐบาลก้าวไกลแก้ปัญหาคอร์รัปชันคืออะไรบ้างคะ
เปิดเผยข้อมูลนะครับการประชุมรัฐสภาเปิดเผยการประชุมกรรมาธิการงบประมาณ ให้สื่อสามารถเข้ามาไลฟ์สดได้ผมคิดว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นการบริหารจัดการเล็กๆน้อยๆที่เปลี่ยนจากระบบปิดให้กลายเป็นระบบเปิดนะครับสามารถที่จะพูดคุยบริหารจัดการกันได้โดยที่ไม่ต้องแก้กฎหมายโดยที่ยังไม่ต้องไปคิดด้วยซ้ำเรื่องพรบอำนวยความสะดวกทางภาครัฐหรือต้องไม่ต้องไปแก้พรบ จัดซื้อจัดจ้างเมื่อปีหกสิบตรงนี้อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงแต่ผมคิดว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เคยเป็นข้อมูลความลับในการประชุมสภาในการประชุมกรรมาธิการในการประชุมงบประมาณเนี่ย ถ้าเราเข้าไปรัฐบาลผมคิดว่านี้เนี่ยสามารถที่จะปรับตรงนี้ได้เลยแล้วก็ให้พี่น้องสื่อมวลชนได้เข้าร่วมประชุมแล้วก็จะได้เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นในช่วงนั้นก็น่าจะทำให้การประชุมเนี่ยอยู่ในร่องกับรอยแล้วก็สามารถที่จะทำได้โดยที่ไม่ต้องมีต้นทุนไม่ต้องมีงบประมาณประเทศเพิ่มด้วยซ้ำไปนะครับ
อย่างการพิจารณางบประมาณปี หกเจ็ด ที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยค่ะ โดยเฉพาะงบของกลา กลาโหมกระทรวงกลาโหมที่เป็นงบลับ รัฐบาลก้าวไกลจะสามารถเปิดเผยตรงนี้ได้ไหมคะ
เท่าที่กฎหมายอนุญาตโดยที่ยังไม่ต้องมีการแก้ไขนะครับตอนนี้สิ่งที่วันนี้เราหารือกับทางท่านประธานไปด้วยเช่นเดียวกันก็คือว่ากฎหมายของประเทศไทยเนี่ยอาจจะยังไม่สอดคล้องกับกฎหมายสากลของ โอ อี ซี ดี มากนักกฎหมายของประเทศไทยเนี่ยก็คือว่า ปิดยกเว้นปิดเกือบหมดยกเว้นอะไรบ้างที่เราไปขอถึงจะเปิดให้แต่ตอนนี้การบริหารประเทศให้มีความโปร่งใสเนี่ยคือแทบจะเปิดทั้งหมดยกเว้นกฎหมายที่มี อาจจะเป็นเรื่องความลับระหว่างประเทศอะไรที่เปิดเผยไม่ได้ถ้าอย่างนั้นได้เนี่ยก็น่าจะทำให้การเปิดเผยข้อมูลได้ดีมากขึ้นนะครับแต่ตอนนี้สำหรับการประชุมกรรมาธิการงบประมาณครั้งนี้นะครับถ้าอะไรที่กฎหมายอนุญาตให้ ประธานที่น่าก็น่าจะเป็นคนของก้าวไกลที่เป็นประธานในการประชุมกรรมาธิการนี้ก็จะเปิดเผยออกให้หมดนะครับอย่างคราวที่แล้วเรื่องเกี่ยวกับวัคซีนจะซื้อวัคซีนผมจำได้ก็ไม่ได้รับการเปิดเผยหรือว่ามีถมดำก็หวังว่าครั้งนี้จะไม่ได้ การทำงานแบบนั้นนะครับ
รบกวนถามทางแอคครับ จากที่ฟังวันนี้กับก้าวก้าวไกลแล้วเนี่ยนะครับ ความคาดหวังว่าจะสามารถนำไปสู่การแก้ไขปัญหาทุจริตคอร์รัปชัน เราคาดหวังไว้ว่ามันจะสำเร็จมากน้อยแค่ไหน
วันนี้คงคาดหวังในระดับที่ การแสดงเจตจำนงอย่างมุ่งมั่น ท่านเห็นความสำคัญเห็นความสำคัญของ เอ่อ ความยั่งยืนของทางการเมืองนะครับว่าเรื่องนี้จะต้องได้รับการใส่ใจและแก้ไข เพื่อจะได้การยอมรับนะครับจากสังคมโดยรวมประชาชนโหยหาการแก้ไขปัญหาทุจริตคอร์รัปชันอยู่ วันนี้สิ่งนี้เราได้ได้ยินท่านได้พูดถึงตัวอย่างของบางเรื่องที่เป็นรูปธรรมในการที่จะไปดำเนินการจริง นะครับเพราะฉะนั้นเราวันนี้เราก็มีความหวังแต่แน่นอนนะครับปัญหาทุจริตคอร์รัปชันมีมากมายหลากหลายต่างๆก็คงจะต้อง เอ่อติดตามกันต่อไปแล้วก็หวังว่าจะมีโอกาสภาคประชาชนเราเป็น ตัวกลางคนหนึ่งที่จะเชื่อมโยงกับภาคส่วนอื่นๆและภาคประชาชนได้ ก็คงจะได้ติดตามกันต่อไปและจะได้ร่วมมือกันต่อไปนะครับวันนี้ก็คงเป็นระดับที่เราเริ่มต้นในวันนี้มีเจตจำนงร่วมกันแล้วแล้วนะครับและเดี๋ยวก็จะทำงานกันต่อไปครับ
แล้วทางแอคอยากให้ภาคการเมืองแก้ปัญหาคอร์รัปชันอะไรมากที่สุดอะคะ
ครับ มันเยอะเยอะแยะไปหมดนะครับมี คอร์รัปชัน ที่กระทบกับประชาชนรายเล็กรายน้อยทั้งหลายทั้งปวงค่าน้ำร้อนน้ำชาส่วยทั้งหลายทั้งปวงท่านคงทราบอยู่แล้ว ปัญหาขนาดใหญ่ ที่กระทบกับตัวเงินกับงบประมาณของประเทศ ขนาดใหญ่ นะครับอยากให้แก้ไขหมดเลยครับแต่อยากจะเริ่มต้นอย่างนี้ครับจากเมื่อกี้ที่ผมได้เรียนและได้รับฟังวันนี้สักระดับหนึ่งผมได้นำเรียนบอกว่า สิ่งที่เราขาดมา ในสังคมไทยเราเป็นเวลานานนะครับไม่ได้พูดเจาะจงในช่วงใดช่วงหนึ่งคือที่ฝรั่งเขาเรียกว่า political will มีเจตจำนงอย่างมุ่งมั่น ในการที่จะจัดการในการแก้ไขปัญหานี้ นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้สิ่งนี้เกิดขึ้นถ้ามีความตั้งใจจริงแล้วมีเจตจำนงจริงแล้วเนี่ยมันก็จะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาที่หลากหลายนะครับ จำนวนขนาดใหญ่ซับซ้อนมีผลกระทบไปกับทุกๆเรื่องชีวิตความเป็นอยู่ประโยชน์สุขของประชาชนครับ
ก็ตอบคำถามเมื่อกี้ในมุมของรัฐบาลเนี่ยเพิ่งดูตัวตัวเลขล่าสุดของโครงการจัดซื้อจัดจ้างนะครับปีหกห้าทั้งหมดห้าล้านโครงการครับ ซื้อประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สร้างประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นแค่โครงการที่เป็นโครงการจัดซื้อกับโครงการที่เป็นก่อสร้างสองอันนี้รวมกันเนี่ยก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโครงการภาครัฐทั้งหมดเพราะฉะนั้นถ้าจะเรียงลำดับความสำคัญแล้วก็เกาให้ถูกที่คันโดยเร็วเนี่ยก็คงจะต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับจัดซื้อจัดจ้างจัดซื้อนะครับแล้วก็เรื่องของก่อสร้างซึ่งเมื่อกี้ก็มีนายกสมาคมผู้ก่อสร้างอยู่ด้วยนะครับที่จะได้พูดคุยกันว่าการทำ ที โอ อาร์ ที่เหมาะสมแล้วก็กลเม็ดต่างๆนะครับแล้วก็การใช้เทคโนโลยีอย่าง พวกใช้ระบบ artificial intelligence ที่พอใส่อัลกอริทึมเข้าไปเนี่ยมันจะพอเห็นว่าการจัดซื้ออันไหนในห้าล้านกว่าโครงการเนี่ยที่มีธงแดงอันไหนที่มีธงเหลืองมันก็จะย่อยสโคปลงมาทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเริ่มรู้เริ่มต้นว่าสามารถที่จะ จัดการปัญหาคอร์รัปชันได้ยังไงบ้างจากที่มันเป็นปัญหาที่อาจจะโอ้โหบริหารจัดการยากเนี่ยเราก็จะ scope มัน down ได้โดยการ scope มันลงมาอย่างนั้นถ้าเราไล่ลำดับความสำคัญจากมากที่สุดไปเรื่อยๆเนี่ยแน่นอนในเรื่องน้ำชาในเรื่องส่วยในเรื่องการต่อสู้กับเรื่องตั๋วนะครับอย่างวันนี้ที่มีเรื่องของตำรวจที่คุณโรมให้สัมภาษณ์ไปเมื่อตอนกลางวันก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ต้องค่อยๆทำไปทีละเรื่องแต่ว่าเรื่องใหญ่ๆผมก็อยากจะบอกประมาณนี้ครับประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของห้าล้านโครงการอยู่ที่ซื้อกับสร้างนะครับ
หัวหน้าครับที่ผ่านมามีการอภิปรายไม่ไว้วางใจสมัยเป็นฝ่ายค้านนะครับ มีการกล่าวหาทุจริตกับครม.หลายท่าน เช่นพลเอกประวิตรเรื่องนาฬิกาหรู หรือศักดิ์สยามนะครับ เรื่องของซุกหุ้นที่มีการฟ้องปปชไปแล้ว ในการเปลี่ยนผ่านอำนาจมาสู่การเป็นรัฐบาลเนี่ยครับ การใช้คำว่าเช็คบิลได้ไหมหรือว่าการสะสางการทุจริตที่ยังค้างคาอยู่เนี่ยมันจะเป็นไปได้เร็วขึ้นไหมฮะหรือว่าดีขึ้นไหมครับ
ผมผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของการสร้างระบบ ที่ เป็นระบบที่ต้องกลับมาตรวจสอบพวกผมด้วยไม่ใช่แค่รัฐบาลชุดไหนเป็นระบบที่ยุติธรรมทั้งกับรัฐบาลชุดก่อน รัฐบาลของผมและรัฐบาลหลังของหลังจากผม คงไม่ใช่เป็นเรื่องส่วนตัวไม่ใช่เป็นเรื่องของการชำระแค้นอะไรพวกนั้นมันเป็นเรื่องที่มันยังไม่มีวุฒิภาวะพอสำหรับการเมืองไทยที่เราต้องการที่จะออกจากความขัดแย้งเพราะฉะนั้นเรื่องของระบบ ลดดุลพินิจการการใช้ดุลพินิจของรัฐนะครับลดการผูกขาดเพิ่มความโปร่งใสซึ่งดีสำหรับทุกฝ่ายและรวมถึงเมื่อทำอย่างนั้นทุกการประชุมของผมที่ผมเป็นครม.ทุกการประชุมของผมที่บุคคลเพื่อนผมเหล่านี้อาจจะเป็นประธานกรรมาธิการเขาก็ต้องไลฟ์สดด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสร้างบรรทัดฐานแบบนี้เนี่ยมันเป็นทั้งเรื่องของ infrastructure ที่จะเป็นตัวช่วยในเรื่องของเทคโนโลยีแต่ในขณะเดียวกันมันเป็นเรื่องของ soft power อย่างวัฒนธรรม ที่จะกลายเป็นวัฒนธรรมใหม่ของการเมืองไทยต่อไปผมว่าถ้าสองอันนี้รวมกันได้นี่แหละที่จะทำให้เราทุเลาปัญหาคอร์รัปชันที่มันกัดกินประเทศเรามาเป็นเวลานานก็คงตรงนี้
แล้วแล้วมีโอกาสทำให้องค์กรอิสระที่หลายคนมองว่าเป็นแดนสนธยาเนี่ยมีความโปร่งใสเข้าถึง แล้วก็ติดตามเรื่องการทุ ทุจริตได้ได้ดีขึ้น
ครับวันนี้ก็ยกตัวอย่างหนึ่งนะครับมาหลายๆหลายๆหน่วยงานที่เป็นองค์กรอิสระที่ไม่อิสระจริงเพราะว่ามาจากการแต่งตั้ง ก็พยายามอยากจะให้ยึดโยงกับสภาที่มาจากผู้แทนราษฎรของประชาชนที่มาจากการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นหลายๆหลายๆเรื่องที่เราพยายามจะนำเสนอเนี่ยการที่จะ approve ว่าใครอยู่ในคณะทำงานหรือคณะกรรมการไหนที่เป็นควรที่จะเป็นอิสระเนี่ยก็ควรที่จะมีคณะกรรมการในการเลือกที่มาจากสสทั้งฝ่ายค้านและก็รัฐบาลแล้วก็เพื่อที่จะให้มันมีความเป็นกลางมากที่สุดแล้วก็ตอบโจทย์ลงมาหาประชาชนข้างล่างไม่ใช่ตอบขึ้นไปข้างบนกับคนที่แต่งตั้งเข้ามาอันนี้ก็มีที่ได้พูดคุยกันอยู่ในสไลด์อยู่เหมือนกันครับวันนี้ที่วิเชียรก็ได้เห็นแล้วครับ
แสดงว่าคณะกรรมการที่เป็นอยู่ตอนนี้จะมีการโละหรือว่าเปลี่ยนไหมฮะ
เป็นเป็นหนึ่งในสามร้อยนโยบายที่เราเคยนำเสนอไป